ขอกลับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบสุขุสุคนสมองสุบอน บ่ว่าพังไทยหรือว่าพังลาว เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้ก็ ขอเชิญชวนพี่น้องเข้ารับชมช่องของแม่ต้าเลยเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พบกับช่องแม่ต้าอีกแล้วยามแลงพี่น้อง
ซอยจุซอยจุ
พ่อต้าเข้าครัว <coughs> ครัวปลาไปตรงนี้ จักเพิ่นสิเฮ็ดกินเมนูหยังยังบ่ทันฮู้ถ้ารุ่น
ซอยจุเลย
ซอยจุบ่
เอาเนี่ยมาโคตรเนี่ยมึงไม่เอาหายเนี่ย
อืม ซอยจุว่าซั่น
เอา
ผักห่อบ่
อืม
อืมซอยจุผักห่อว่าซั่น ถ้าเบิ่งถ้ารุ่นถ้าส้มแล้วก็มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมมากินนำกันเด้อแซ่บๆเด้อ
อืมกิน
เพิ่นสิทำเมนูซอยจุว่าซั่น จ้ำอะไรเนาะเฮ็ดจ้ำเนาะ
โอ้ยมันจำมันก็บ่เบิด
ผักห่อว่าซั่น อ่านก็จะว่าโอ้ย
คู่เนาะ
บ่าวต้าเพิ่นไปตึกวังคำนี่บ่รู้เว้ยได้หลายเติบปลา อืม ได้ยังครัวอยู่ ปลานวลจันทร์แน่ แล้วก็ปลาจีนนำ อันนี้ก็ปลา สองสี่หกแปดอันนี้คือปลาตะเพียนเนาะ
ปลาปากปลาปาก
ปลาปากบ่
นั่นแหละอันเดียวกัน
<coughs> อืมตากไปให้พ่อใหญ่จักว่าอันนั้นเนาะอันนี้
โอ้โห
เห็นเห็นอันเห็นเราถ่ายลงนะ จุ่มเราตากให้เรานะเราตากแบบมันนี่ แบบย่างไผ่ให้เด้
อันหนึ่งนะ
เห็นแนวเลย เราย่างไผ่ให้มันสีเหลืองๆอันนี้เฮ้ย อืม น้องท้อง
หนังท้องมันบ้างพวก
ขี้มัน
แก้วขี่เหมือนเดิม
เจ้าขี้ เจ้าขี้เปล่า
มันดึก
อันนี้นะปิ้ง ปิ้งกระแซบไปเลย
กินกิน
<coughs> อย่าลืมมากินน้ำกันเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ บ่พันน้ำเด้อคุณตาน้ำทางพังไทย มื้อนี้กิน จำปลา ตากำลังสิอันสิซอยเนาะกำลังคั่วอยู่ อืม ก็เฮาก็สิก้อยไข่มดแดงแหน่บ่ลงเลย ไข่มดแดงมาตาไปแหย่วางคำ ก็พอดีก้อยแซ่บเนาะบ่หลายบ่น้อยเครื่องถ้วย <coughs> อย่าลืมมากินน้ำบัดสุกุสุคน แซ่บๆพี่น้อง อาหารบ้านเฮา พี่น้องเฮามื้อนี้ก็สิมีจ้ำปลาแล้วก็ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง แซ่บๆเสียงแม่ต้าก็เปลี่ยนไปนิดหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อากาศมันเปลี่ยนเนาะ เสียงก็เลยเปลี่ยนนำ อากาศก็ค่อนร้อนค่อนหนาวแต่ว่ามื้อนี้อากาศเย็นลง หมอกลงแห้งลงก็เลยเป็นหวัดแหน่นิดหน่อย
กินยังอีหลอด คือแหละปั้น
หาเบิ่งต้นซอยน้ำเนาะปะลุงแล้วก็ต้นพอตา อัน ก้อยไข่มดแดงแล้วก็ก้อยแจ่วเลยเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันเด้อปะลุงเด้อ พี่น้องเอ้ยผู้ จักพากันมาแต่ซะฮะ ไปซักยาไปซะ
มันบ่เจ็บได้เดียวนี่นะ
สบายดีป้าลุง
เอา
พัดตัว
มานะก็ได้ว่าอันเอ้าผู้ได้พันมัดหลาดหนาออน
เอ้าก็อ้วยไม่แม่
เป็ด
ไม่ได้พันมาใกล้ๆเพอออนจับ
นกจังนอน
เป
กระสอบขึ้นโหลด็เฮ้อ
ด
เออเขาขี่รถ
ถามซื่อๆดอกบ่ได้ฮู้ดอกว่าโหลดมันล่มคิดว่ามันจอดยังคิดว่าเป็ดตก
โพดโพ จุเจ้าอยากไปก่อน
ตาพันทะ ตาพันเอ่ยถามว่าโหลดล่มติ ลุงเลยถามว่า
เกิดเหตุบ่คาดคิดปะลุงเอ้ย
ล่มที่ออน เออว่าฉันเบื้องหลังเพราะว่าขี้ดินเต็มอยู่
กลับ <laughs> มาพี่มาพี่
ข้างหลังมันขนาดขนาดโห
เหมือนบ่มีลม
ออนออนหัวรถก็หัว
เออ
มันเหยียบตะปู
<laughs> ออนมาพี่
แสดงว่ามันเกือกไล่เติบอยู่
แมน
บ่เพราะว่าอาหารมันอยากล้มอยู่แล้ว
อ่า อยู่ตลอด
แล้วน้องดอนที่อยากไป
โลด
อ่า
บัดแล้วบ่เจ็บ
ไฟกับทางก็
เกิดเหตุบ่คาดคิดกับน้องออนพารถล้ม
บ่แล้ว
เบิดนางดอน
ดีปะลุง
<laughs> เลย
แล้วก็น้อง
แพ้
ในใส่ว่าแผลนะ
เบิดเลยความสวย
ไหน
อ่า แขนบาด
เอาข้างเท่านี้ก็อีกดิ
มือบาด
เอาคมลงแล้วนี่
โอ
อ่าต่อสองขา
้ แปลว่าคมลงไปกันมอนคมลงไปกันเลยดังจุอ่าแล้วนะ
นี่เบิ่งข้างล่างน่ะลุงแนมเห็นอยู่บอกมันปาดออกแล้วขี้ดิน
อ่า ฮะ
นี่นะ
ขี้ดินเต็มเลยทางล่างน่ะ
โอ้เอาขางลงไปว่าเนาะเออ
มันลงอักเขาโหลดเดี๋ยวมันลงเลย
เออเออ
มันบอกอีก
เออฉีดยาเออเออเด็ดนะใช้แล้วเข็มแทงงัวนะนะพอดีเลย
ไปบักซองก็มีหัวซ่านก็ไปตั้งไก่ค่ะเจ้า
เออ
บ่ขี่ค่อย
เออ หน่อยไปเวียกกับลุง <laughs> ไปซื้อเป็ด
มาก่อนลุง
ซื้อเป็ดเก็บไข่
สั่นหลวดหลวดจักข่อยจักไว้มันกับบริค่าไว้ดอกบ่ฮู้คือกันว่าไว้
นะ <laughs>
บ่ได้ไว้เขา
ซำใด
ย้อนนับซ่าห้านไว้มันลีลอ
ข้าจับเป็ด
บ่ซุมเฮามาน่ะมันเอาโหลดขึ้นแล้วแล้ว
เอาขึ้นแล้วแล้ว
อืม
บ่แม่นลากไว้ทำตะนีปั้น
ซุมเฮาน่ะอยู่อันอยู่ยังอยู่บ้านอาจารย์อยู่เนาะมันน่ะวิทย์โรงเรียนไปแล้ว
ปั้นลุงนี่บ่จัก แม่น แนมเลยแนม
ไปน่ะแน่ว่าเอ้าออนพันแลอันแลนกายแพ้น่ะเอาผู้ใดไปจับอันกระสอบ
น่ะ <laughs> เกมได้ไงมอไซค์ผม <laughs> เปิกเลย
น้อง น้องออนว่าลงค่อยๆมึงดูจนเตะ
<laughs>
ขาเหยียบปีน
เบิ่งดูน่ะ
เออ
ขาเหยียบนะ
มันปีนไปขังครับปู่
จนปีนไปแมบเลย เด้นะโหทั้งหูแน่
ใครแต่บ่เป็นเบรกเนาะ ก็เป็นเบรกคือปออนพี่น่ะนะ
เด้เลย
โง่สิเบรกว่าเบรกปีนไปทางหลัง
ป้า
ไม่แรงไม่แรง
เด้
ประมาณถามว่าอ้อนเป็ดยังยังบ่ทันตาย เป็นห่วงเป็ด
เป็นห่วงเป็ด
แล้ว
ข้าวบ่
บ่แม่น
ลืมข้าว
เป็นห่วงเป็ด
ลืมข่าว
โอ้ย ไปไปย่างดังไฟย่างโลด
จังหวะ จังหวะอันเบ็ดน่ะเบ็ดเบิดละไม่ได้
นะ จากเด้
เอาไปนะทำไปบ้านหนาไป
ย่างต่อย่างเอ้ยย่าง
เอาใบหนาดมาให้เอื้อย่าง
โอ้
ย่างรถมันถือหอดมันก็เช้าเออ
เอามาย่างโลด
พอ
ไปซื้อเป็ดกับลุงขามาเพราะว่า
รับยาน้ำไผ่นะ
โอ
โอ้สีสว่าง
้
ไปซักยาย่างดีกว่า
พอไปเลยสะ
อยากแยกเป็นไก่
ซักยาอยู่ห้องหมอนะ
พอไปเลยสะ
เออ
ก็บอกแล้ว
บาดบ่จัก บาดบ่จักคือขึ้นเบิ่งดูห่ะ เบิ่งดูหัวเข่า
จังหวะหัวเข่าขาดเออจังหวะหัวเข่าบะนี่บ่จัก
อ่า
บาทนะ
มอเตอร์ไซค์เลยกิ่ง
แม่น
บ่ว่าดอก
ฮือบ่ได้
บาทคันส่งนะ
ท่านบาทนั้นมียิ้มแล้ว
บอกคันส่งทอดอะบาท
แม่น บาดกระส่งสอดนะผู้มีประสบการณ์มาก่อนขนาดส่งยีนแท้ๆยังขาดนะ
โอ้ยทำนี่จิ๊กจ้อยบ่ซ้ำไปเอกดอน
ว้าวมาซ้ำพระเอกดอนบ่
เอกได้เลยพี่กะเลิน
เรียกความหล่อ
หืม
อยู่ภูกระเลิน
เมื่อเท้าแรงมันจะจำอยู่ที่คนนั้นนะ
โอ้ โอ้
ไปไปดังไฟ
ดังไฟอ่ะ
ดังไฟย่าง
จะเหม็นสะอาด
ย่างโลดสิว่ามันธรรมดาบ่นี่
แต่เป็นขี่ไว้นี่บ่ได้ยัง
แมน
ไปเอาแว่นมาใส่
บ่น่ะนี่ ลุง
หืม
ไปเอกดอนยังใส่แว่น
ร้านนี่น่ะ ย่อย่อไม้มือแขนลั่นกุยลั่นกุยเลยได้ เพราะว่าตอนตอนรถล้มน่ะบ่ได้ย่างเด้
ไปไปไปน่ะ ก็จะเอาใบเป่ามันอยู่ไกลเนาะ
ไปไปอีก
มาไปเป้าก็มีอยู่นั่นน่ะไปกับมีดนะ
ไม่ใช่ ไปไม่มีด
มีดไปนั่นไปมีด
อ๋อ
ไปมีดไปนำไปมีด
อ๋อ
ไปเอา
ตอน
เอาซ้ำหล่อ
ไปเป้ามือน่ะไปเอานะใช่ก็ลงไปเอา
เอาเอาออกมารถนะเดี๋ยวยังสิไป
มันจะเป็นซาดเด้
เออ
ในมาส่งลุง
แม่ก็ให้เขาเลยไปเอาเลย
นี่คือบ่ให้มีดเมื่อสองลูกแล้วก็
ฮะ
บ่เนี่ยมือเลย
บอสมทำกันดอก
เออ เออ
โอ๊ย
เกิดเหตุบ่คาดคิดเนาะ
ต้องสวดอยู่กันได้ โอ๊ย
แทกทาง
แม่นโอ้ยเธออยากแทกมาว่าแถวนั้นน่ะดินแกนอยู่บ่เพราะว่า
จะลงแห้งเติบอยู่
เพราะว่า
พอซุมเฮามาน่ะจนมันเอาโหลดขึ้นเลย
พอลากไปไกลเติบได้ซ้ำตัวนี้ป้านอ่อนหูจัก
บอมากกะเร่งมาอันกับกะไว้ละวะเนาะ
แต่ว่า
ลงค่อยลงค่อยนะ
กะไว้ทะเล เออมันไว้
ลงค่อยนะ
บ่ทางอาหารน่ะมันอยากเป็น
เฮากะขี่ตามหลังกันออกมา
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบ
ทางอาหารมันอยากเป็นหอมเป็นคู่ในได้นั่นน่ะ
อ่า
เป็นหอมเป็นคู่ตั้งแต่ยามฝนพูน
เออแม่แม่ แม่ทางนะ
แมน ประมาณหกสิบเจ็ดสิบ
แม่ก็กระทันหน้าแส
ให้กะ
ก็บอกกระทันแล้วมันสิมีขางมีอะไร
ลมน่ะ คือรู้
นะฮันแล
เพราะว่าในหันน่ะ
แต่ว่ามันเป็นขี้ต้ม
อ้ายในข้างเฮือนนี่เพิ่นล้มนะเว็บไอ้น่ะจนเขาหัก
เด้อ นะหันน่ะ ป้าอันกับปานากะอยู่นะฮะ
โหลดนะจักไปเหยียบมัน
เออ
ตะปูในใส่โหลดตะปู
ตะปู แม่น จะเหยียบนะใส่
นานแล้ว นานแล้วปะอันกับไผก็
เขาก็หัวว่าเขาลงหลุดแล้วแล้วก็ขี่มากก็
ดีดีบวิดนะ
ฮะ
ยังทำได้อยู่แล้วมา
ที่แล้วเนี่ยเด้ปะอันกับผู้ใดดีบวิดก็อยู่นานได้เสืองโกบกระทันมากเลย่
เอ อสามลายสามลายเลยนะฮะนะ
ขี่มาไว้
ดอนออนอะไรน้อย
จับกระสอบนั่นนี่แล้วก็สิก้มเอาไม่ไม่ออกมันเงยขึ้นมาไปทอดถัง
ไผอีกวันนี้ตัวอีแม่ว่าสี่ได้
มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำลุงนี่แหละว่าเอิญอ่อนไปนะ
<laughs>
โอ้ยเนาะจิแมนอ่อน
ซิงเนาะ บ่อันควักบอกคนว่าไปก่อนไปก่อนเถอะเด้
บอกให้ไปก่อนว่าย่านอ่อนยาก
ได้
ก็เลย
บ่แม่นพี่น้อง
บ่
ให้นางไปก่อน
บ่แม่นเป็นน้ำรุงเด้อสิบอก <coughs> คันออน อ่า มันตอนนี้นะออนออนสิเจ็บ
แม่น
มันก็ต้องไปเจ็บ
แม่นเพราะว่านางตำไก่เลยเด้แต่เช้าพุ่นเด้
แต่เว้นมาตำไก่ยังบ่เจ็บ
<laughs>
บ่ทันถึงเวลาได้ตำไก่
ยังวันฮอดเวลา
ไก่มัน ของบ่อัน
บาดนี้
ของโทษ
ได้
ห้องอีพอกับหัวจะแตก
เหลิน
พี่กระเลือน
<laughs> เลื่อนหลายเติบอยู่เด้นะ
พี่กระเลือนพี่
หนามันมาทูลงสิ
แม่น
บ่เฮาอันเฮาคักเฮาฮักอันนี้ไม่ได้แบบครึ่งครั้งอีกครึ่งแล้วแล้วอันอันนี้มันลง
ทูลงเลย หากเขาเขาเนี่ยอาจสิคดในอยู่เดี๋ยวสิเบ็ดขึ้นอยู่
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวสิไปให้เขาเบ็ดให้ก็ได้
ยกกำลังยกล้อ
<laughs> ครั้งแรกเออ ครั้งครั้งที่สองที่สามนี่แหละรถคันนี้นะ พอครั้งก่อนเฮาล้มไว้นะบ่เป็นหยังแล่นประมาณแปดสิบนี่แหละ
บัดนี้ของภาษาภาษองเขาขี่รถถีบประจำบอก
ไปซิบไว้
<laughs>
ขี่รถถีบประจำแบบลบ
เพราะว่า
มาเพราะว่าจับกระสอบขึ้นก็ได้ว่าอันขีดรถเป็นมอน
ก็เดียวว่าไผเป็นหยัง
ลุงนี่ขีดรถเป็นมอนนะ
บ่แล้ว น้อย
จับขึ้นนะมากับเป็นนางอ่อน
<laughs> อ้าวว่าไผไผไผเพิ่นมาเฮ็ดหยังวะ
เอาก็เห็นได้ยังว่าเป็ดยังโต๊ะกว่า
น้อย ก็เรียกว่าอ้าวว่าไผเป็นหยังเด้ว่าบ่แล้วพองวกมาว่ามันบ่แม่นแล้วมันบ่ใช่แล้วว่าขี้ฝุ่นเต็มหลังแล้ว
ห่วงมากที่ฝุ่นเต็มลังนะ
<laughs> นะ แล้วนางงวกงวกเห็นนั่นแนวเหยียบพุ่นโอ้ยเว้ยโอ้แม่นอหลี
ไปไปดังไป
ดังไฟย่าง นะ
ไปหลบตา
แม่น
กำลังกินข้าวมาเพิ่ม
แก้ว <laughs> ล้มแล้วแล้วก็หัว เนี่ย คิงก็แวก <laughs> แวบเลยคิง
แกน่ะดึงตะปูออกได้นะ
ได้ดึงตะปูสามออกไหนน่ะ
ไม่ใช่ตะปูนะไปไว้ในสายเลย
เขาละหัวเลยลุงเอ้ย <laughs> ทีมเลยตะปูดอกว่าไง เป็นป่องของป่องเลยนะฮะ เนี่ยเด่นต้องขีดสี่ <laughs> เหยียบ เอ่อล้มแล้วแล้วก็เหยียบตะปูต่
ไปสิย่างอยู่สาย
อย่างอยู่ไสบาทนี่ อยู่ในเฮือน <laughs>
อยู่นี่มันสีหนาวบ่
มีเตียงนะอยู่ในเฮือน เออ โอ้ย แก้วแก้ว
ซ่อนกับไผจ้ะ
ซ่อนขี่ผู้เดียว เนี่ย
ขี่คนเดียว บ่
ขี่
อ่าฮ
แม่น
คนเดียวซ้ำสิชิ่ง
ะ
โอ้ยมันหัน
แล้ว
บ่
น้ำมัน
ผู้แล
แม่นรถเพิ่น
นั่นบอดบักน้อยลบเด้
ได้เงินผู้แลจังสิออกไปคัดใหม่
ไม่ใส่สับ
นะ
อันนี้ก็จะ
ทางนี้น้ำเด่น
แพงเลยเลย
เลย
บัดอ่อน
ตอนแรกเลยอยู่ในหันนะน้องชายของคุณนี่แหละ
สิทาเบิ่ง
<laughs> รถตำงัวเจะเขาหัก
เดียวกัน ที่แรกเดี๋ยวบัดปลาอันกับผู้ใดแหละ
อย่าว่าข้อหักเถอะ สลบเบิด
บ่เวท
สลบวะเขาเขาเขารถนั้นหักรถขนาดน่ะนั่นน่ะ
กายคืน
เมื่อกี้เขา
ตอนแรกนะนะช่วงนั้นบ่อใต้ยังยักสามน้องนิดนี่แหละไปบุญอาจารย์มาเห็นได้
อันนี้ก็แล่นมามันก็ว่ามันก็บ่ได้อันนั้นเด้
ในหันนะมันแหก และอ๋อฮะแหละเฮาเบิ่งนี่ก็ประมาณว่าหกสิบ